ใต้เงาร่มไม้ต้นหนึ่งกลางป่าเงียบสงบ มีหญิงชราผู้อยู่ตัวคนเดียว และไม่มีอะไรติดตัวนอกจากหัวใจที่เคยถูกทิ้ง เธอไม่เคยหวังจะมีใคร แต่คืนฝนตกคืนหนึ่งเด็กทารกที่ไม่รู้ชื่อถูกวางไว้หน้าบ้านของเธอ ไม่มีเสียงร้องไห้ดัง มีเพียงลมหายใจกับผ้าขาวม้าเก่าๆที่ห่อหุ้มไว้ เธออุ้มเด็กคนนั้นขึ้นมา ไม่รู้ว่าเพราะอะไรน้ำตาจึงไหลโดยไม่รู้ตัว บางที เธออาจไม่ได้ช่วยชีวิตเขา แต่อาจเป็นเขาต่างหากที่ช่วยชีวิตเธอ 10 ปีผ่านไป เด็กคนนั้นเติบโตมาท่ามกลางกลิ่นฟืนควัน และมือเหี่ยวย่นที่ตักข้าวให้กินทุกมื้อ เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร และไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาถูกเขียนไว้ในโชคชะตาที่ใหญ่มากกว่าบ้านไม้กลางป่า แต่เมื่อถึงวันที่ความจริงเปิดเผย คำถามจึงตามมา ระหว่างเลือดเนื้อกับหัวใจ อะไรคือสิ่งที่สร้างตัวตนของคนคนหนึ่งขึ้นมาอย่างแท้จริง รับฟังเวอร์ชั่นเต็มได้ที่ช่องของเราหรือลิงก์ด้านล่างนะคะ ฝากกดติดตาม เพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากเล่าให้คุณฟัง